ลง
ออกมาสิเอา
ลงโอ้ย
นะเอาออกที่นะอย่างงัดขึ้นที่
ลง
โอ้ย
นั่งลง วจีกรรมสามมโนกรรมสี่กรรมใดที่ข้าพเจ้าก่อ ขอให้โอโหสิตามอาตมามา
เฮ้ย จะพากูทุดงอีกแล้ว
ก็เมื่อกี้มึงแห่อะไรกันมา
มันไม่ใช่ไงเพื่อนมันคันนะ
ขอบคุณพี่ลูกอิงนะครับ
มึงคันอะไรอ่ะ
คันหน้าคันตาไปหมดเลยกูไม่รู้กูไปวิ่งชนหมามุ้ยมาหรือเปล่าแต่ว่าในระหว่างการทางไปตามหาพานทองเจอผู้หญิงคนนี้สวยหยาดฟ้ามาดินเลยแต่ไล่ปั้มกู
ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เออ
มึงกล่าวหามึงใส่ร้ายเขา
จริงๆ
ดูสิใส่ชุดไทยออกจะสวยงามอย่างไทย
ไปดูสิ
เอ้ยแต่ว่าสวยนะไม่เชื่อมึงไปดูได้เลย
ให้หม่อมฉันเข้าไปดู
ไปดู
ขอพระทัย เอา เอา เอา
ครับ
คุณครับกูก็ซะด้วยคุณครับ
ครับ
คุณครับ ผมเห็นด้านหลังคุณ บอกได้เลยว่าผมแอบรักคุณครับ นั่นตังดีกว่ากูอีก คุณครับ
พูดดีจังเอา
ขอบคุณมากนะครับ
น้ำลำไยไปกิน
น้ำลำไยผมไม่กินแล้วครับเดี๋ยวฟันปลอมหลุดครับ
คุณมีฟันปลอมด้วยเหรอคะ
ฟันน้ำนมครับ เดี๋ยวหลบให้นิดนะครับ เออ
โอ้โหรุ่นนี้ยังน้ำนมอีกเหรอครับ
ขอบคุณครับ
หัวหน้า เออคุณครับ เออ
ว้าย คุณขาต้องดูแลตัวเองบ้างนะคะ
ทำไมอะครับ
เหี่ยวยัน
เขาพูดเขาพูดถึงงานอะไรอะ
งานวันเกิดไง
งานวันเกิดไง
อ๋อตั้งจ้ะตั้ง ใครไปใครมาใครไปใครมาจะได้เห็นไง
อืม ดีนะ อะไร
ขอบคุณมากนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับผม กูพูดเพราะเพราะป่ะพูดครับป่ะ
เฮ้ยพี่พี่ผู้ชายแมนอยู่แล้ว
อ่าสวัสดีครับ คุณผู้หญิง
สักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ ถ้าเกิดว่าจุดชนวนแล้วโยนเข้าไปในจมูกพี่ชอนได้ไหม
โอ้ย
โอ
ทำอะไรจมูกเขาไม่ได้หรอกจมูกเขาหนา
้ มึงนี่ก็รู้เหลือเกิน
มึงก็ไปอามไปว่าเขาจังเขาไปทำจมูกมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ปกติเขาจะมีสโลปปลายพุ่งใช่ไหมทรงหยดน้ำ
อ่า อ่า
ทรงฝรั่งอะไรประมาณนี้
อืม
อันนี้เขาทำทรงอุโมงค์
เบลบาสแบงค์เบลบาสแบงค์
เบลบาสแบงค์ ไม่มีบอลเหรอครับ
อักษรบอแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เขาเขาเรียกไปรับรางวัล
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย เห็นเรียกเราไป
อันนี้ของพี่แบงค์
อืม ไม่รู้จักเขาจริงๆใช่ไหมนะศรราม
ไม่รู้จักฝ่าบาทใครก็ไม่รู้
ตอนนี้ทำไมมาอยู่ในป่า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ ฝากติดตามรายการร้องข้ามกำแพงไว้ด้วยนะครับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ
อะไรนะ
ร้องข้ามกำแพง
โอ้เดี๋ยวนี้ก็แปลกเนาะ
ทำไมอ่ะ
ยืนร้องเฉยๆไม่ได้ต้องร้องไปข้ามกำแพงไปด้วยไง เมื่อยใจห่าเลย
มันเป็นรายการของเขา
เอาเหรอ
เออ
แล้วนี่พ่อมึงก็จะไปเหมือนกัน
รายการอะไร
ร้องในโรงอะไรอะ
ร้องแรกไหล ร้องแรกลงไม่มี
หรือว่าอะไร
เฮ้ยมีมีอีกทางนึง
ลุงแกหูไม่ดี อะไรอะ
เผื่อพ่อมึงจะได้รางวัลไปดวลกับเขาหน่อย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ร้องข้างเมนน่ะ
ไม่มี อะไร บาพี่บา
ครับ
ไปเร็วๆไปบาส
สาวสาว
ครับ
คุณครับ แสดงว่าเขารู้จักคนเยอะแน่เลยเนี่ยผู้หญิงคนนี้
ครับ
แน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำความรู้จักเขาไว้